กินเย็นนี้ก็ยังได้
ใหญ่
มันจะ
เป็น900
900
สวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้บั่นพลอยู่ที่ ร้านพี่ญาคนรุมนะครับผมมาเจอร้านนี้เลยนะครับผมมาเจอร้าน ทุเรียนบ้านมดทุเรียนของฝากจากปากช่องนะครับวันนี้บุกร้านพี่ญาคนรุมนะทุกคน
ไอเรือนี่ของปากช่อง
ไม่ใช่ครับเจ้าของ
คนน่ะเป็นคนปากช่อง
คนขายเป็นคนปากช่องครับ
ของระยองไม่ออก
นี่ว้าว สวยๆ
ขายทุกทาง
ไม่ได้
อันนี้เป็นนกกระจิบนะครับนกกระจิบวันนี้อยู่ที่โลละ129 เดี๋ยว
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
จับเพิ่งครับ บางทีครับ
ใจเย็นใจเย็น สี่ลูกใช่ไหมคะ
จ้าจ้ะ เนื้อพอดีพอดีมั้ง
เอาครึ่งราคา ตะกร้านี้ครึ่งราคานะเอาเผื่อใครเอา
เขาเก็บ
รอแป๊บนึงนะคะ
สี่ลูกนะครับคิวนี้
อันนี้เดี๋ยว
แน่นๆเลย
หมดนี้ยังไม่ถึงพันนะ
เด็กมัน
ยังอีกใช่ไหมครับ
ไม่ถึงพันนะ
เดี๋ยวดูเด็กมันไอ้นี่ให้
9
นี่มันพันธุ์อะไรอะฮะ
นกกระจิบครับนกกระจิบ
อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยเหรอ
กระจิบก็อร่อย
ครับ
หมดนี่ไม่ถึงพันเหรอเนี่ย
ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงครับ
โลเท่าไหร่
129
129 บาทครับ
อันนี้เอาไว้ได้อีกไหม
นี่มันยังไม่ถึงนี่มัน
ได้ค่ะสองพรุ่งนี้ก็สุกแล้วพรุ่งนี้มาลืนได้
โหได้เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
อันนี้เราก่อน100นะเอาน้องอันนี้ก่อน
รวมเป็นเท่าไหร่
หมดนี้ไม่ถึง600นะ
เอากระจิบเพิ่ม
คิวนี้8ลูกยังไม่พอครับเนี่ย
เดียวกันแล้ว
ใช่เจ้าเดียวกันเดี๋ยวมีเพิ่มอีก เจ้าเดียวกันติดเลยคู่กันเลย
เวลาเราเลือกเราจะได้สวยสวยแบบนี้ไหมเนี่ย
มีเยอะแต่มันไม่สุกไม่ทันครับ
ทำไมนกกระจิบมันแพงกว่าเหรอ
ใช่มันอร่อยกว่าไหมครับ
เหรอ
ใช่ครับ ก็ตามราคาอันไหนแพงก็อร่อยสุดประมาณนี้ครับ
ครับครับ
กระจิบอีกสี่
12 ลูกนะคิวเนี้ยคุณแม่บอกว่าสมกับการรอคอหน่อย
อันนี้ก่อน
ใช้ถึงคิวนะ ขาดใจไปเลยไม่คุ้มค่าคิวนะ
<laughs>
จ่ายแล้ว
นี่เจอแค่จริง
อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ
เอาคุ้มเลย
ภูใหญ่ๆนี่หมด
แม่ครับ
ใช่เดี๋ยวเพิ่มเฮีย
คิวข้างหลังก็เดิน
เดี๋ยวกำลังเพิ่มอีกครับ
จะซื้อเสร็จสักทีใช่ไหม
อ๋อนี่ก็ต่อแถวมาเหรอเนี่ย
ครับผม
ใช่ไหม ใช้สิทธิ์ให้เต็มที่เลย
แม่ค้าเขาไม่ อารมณ์ดี
ครับ
ชอบอารมณ์เขาดีตลอด
เจ๊บอกว่าขายทุเรียนอย่าไปซีเรียสจะบอก
ใช่ คนนี้น่างง ถามมากๆอารมณ์เสีย
เสกว้าวพูดอะ
สีนี้นะที่จะมดจะขาย
เนาะ ครับ
ให้ไป แต่ถ้าสีไม่เข้มนะก็จะขายครึ่งราคา
ก็สีเข้ม
แล้วจะกินหมดเหรอวันนี้วันเดียว
โอ้หลานอีก
หลายบ้านใช่ไหมแม่
บ้าน
ดู
หลายบ้าน
ไปเล่าให้หลานฟังนะหลานเอ้ยกว่ายายจะได้มานะหลาน
ใช่
ยืนรอคิวนานเท่าไหร่ใช่ไหม
หลานเอ้ยค่านวดของยายนี่นะ
มาตั้งแต่เช้านะ
ค่าทุเรียนนะหมดไปไม่ถึงพันไปนวด
ครับ
2,000 ค่ะ
ก็จะไปซื้อข้างในมาอีกไปซื้อของข้างในน้ำพริกก็มาเสร็จแล้วยังต่อคิวยาว
ครับ
ยังคิวยังยาวอยู่น้ำมาแล้วค่ะ
อีก ตอนแรกยังถอดใจ
ขอบคุณมาก ที่ขาอัน
สี่
ตกใจ
นกกระจิบ ครับผม มาตามนี้นะ
ลูกค้ามันเยอะเหลือเกิน
ครับ ใช่199ครับก้านยาว
ถ้าแกะเนี่ยให้ข้างหน้าเขาแกะ
อันนี้สุกพรุ่งนี้นะถ้าแข็งมากพรุ่งนี้กินได้
คิวนี้จัดเต็มเลย
อันนี้ก็ไม่ถึงพันนะแต่ไม่ถึง900
12ลูก
มีตะกร้าขอตะกร้าเดี๋ยว
ตะกร้าฝั่งนี้ครับ ไม่เอารถมาใส่ก็ได้ครับแม่
มีเดี๋ยวอยู่ที่เสมียน
รถเข็นอ่ะ ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วหนู
ได้แล้วได้แล้ว
ใส่นี่
อ๋อ
ได้กี่ลูกลูกนี้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
สี่ลูก
4ลูก
เลยจะปานเลย
มันสี่ลูกเนี่ยเหรอ มันสี่ลูกอะ
ไหนอีกลูกนึงอ่ะ
เจ้าเดียวกันเลยค่ะ
ลูกอยู่ไหนไม่รู้
ใช่เจ้าเดียวกัน
อีกลูกอยู่ไหนอะ
พอเอาไปแล้ว
เอาไปยัง
ใครเอาไปอะ
ไปถุง
เอามาใส่ถุงนี้แล้วได้แม่เอามาใส่ถุงนี้แล้ว ไหนแม่มีรถมาไหมแม่
มีรถเก๋งจอดอยู่
ไม่รถเข็นมาใส่ก่อนแม่จะหิ้วไปได้ไหมนะ
ไม่มี เดี๋ยวเอาวางไว้
อ๋อ
เดี๋ยวคิดตังค์แล้วก็วางไว้ที่นี้เดี๋ยวให้คนขับรถมา
ครับ
เท่าไหร่คะ 2,407 บาท นะคะบอก
คิวนี้ 12 ลูกอะ
ไม่ซื้อ
แม่ขออนุญาตระวังไว้พื้นนะแม่
ไปถึงแล้วที่ทำ
ได้
เนาะ
ครับผม
ถ้ามันแข็งก็ถ้ากินวันนี้ได้ก็กินแต่ได้ไม่ได้ต้องพรุ่งนี้เนาะ จ้า
10 บาท
ทุเรียนอะไร
10 บาท
เออแล้วแต่หนูเลยขายได้เลย
เอาวาง
ขายไปเถอะ199ก็ขายได้ขายไปไม่เป็นไร
ติดข้างหลัง
เออ ไม่เป็นไรขายไปเถอะ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
อันนี้ไอ้อันไหน
199ก็พอ
อันไหน
อะไรนะครับแม่
อันนี้ของไอ้นี่ใช่ไหมไอ้
นกกระจิบ
เอาลูกนี้ค่ะ
ไอ้
ไม่ขาย
จิบแล้วก็ไอ้นั่น ไอ้นี่มั้งน่าจะเป็นสี่ลูกนี้ไอ้
ใช่ใช่
ถึงคิวแล้วค่ะกำลังยืนเซ็งพอดี
มา <laughs>
นำเสนอเมนู
จ่ายตังค์ตรงนี้ครับ ไม่อีกคิวหนึ่งครับเฮีย
ดิบนะ
ดิบลูก กี่วันอะ
สัก2-3 วัน พรุ่งนี้ก็สุกแล้ว
โอเค
พรุ่งนี้กินได้
เอาหมดเอาหมด
กี่ลูกคะ
สี่ลูก
ขึ้นรวมกันเลยอันนี้ของ
จ้ะใช่จ้ะสามลูก ราคาเดียวกันป่ะคนละราคา
คนละราคาครับคนละราคา
อันนี้เท่าไหร่
ตังค์อยู่แล้วกู แลบพังขาดเลยทีนี้โอ๊ยโทษค่ะ ไม่ใช่พังธรรมดาขาดเลย
400
ฮะ
ไม่ได้พักเลย
อะไรนะ ครับทำอะไรล่ะถาด
สุกลูกเดียว
ไอ้ตัวนั้นมาว่าค่ะเอาไป
รอยไม่ค่ะเดี๋ยวรอเสียเวลาเดี๋ยวเราจะ
มีครับมี
ไม่สุก
ปัญหามี
มีครับ
ปัญหาเกิดแล้วพี่ใส่กระดาษให้พี่
ไอ้บินยังไม่ได้ให้เรามาเนาะ
อันนี้เท่าไหร่ลูก
788
โอเค แล้วก็นี่ลูกหนึ่งไปอันนี้อีกลูกหนึ่งลูก
นั่นแล้ว จะให้เขาผ่า
อันนี้หนูใส่ตะกร้าเลย
เดี๋ยวค่ะแป๊บ
แป๊บนึงครับมันครับ
เขียนไปเลยไม่เป็นไร
ไม่เขียนไม่ได้ค่ะมันมี
น้องคอม
เครื่องของมันอยู่
ครับ
การยาวมันไม่สุก ไหนอ่ะอาการยาวสุกมีแล้วไหนอ่ะ
ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าเลยนะทุกคน
มันแจกฟรีนะ
ใช่กับบ้านมดทุเรียนของฝากนะทุกคนจากปากช่องนะวันนี้ยกทัพมาที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ
อันนี้ถ่ายคลิปเหรอ
ครับ
คลิปอยู่เหรอ
ใช่
แล้วลูกนี้โอเคไหมลูก
กระดาษไปอีกแล้วโอ้ย อย่าดึงอย่างนั้นสิเขาใช้กระปุกขึ้นบนเอาขึ้นล่างขึ้นบน
ไปดูแม่ลูก
เวลาดึงอะกระดาษมันเปื้อน
วันสองวัน
ได้ถ้าวันนี้ก็ยิ่งดีนะ
วันนี้น่าจะ
พรุ่งนี้ก็ได้
อันนี้อะไรคะ
ไปดูลูก เอาสามลูก
กดไปกดมาเดี๋ยวมันก็ออก
ไม่เดี๋ยวลองลูกใหม่ดิ เอาสามลูกนี้ก่อนคิดเงินเท่าไหร่นะให้เงินเท่าไหร่
มา
อันนี้เท่าไหร่
อะไรอะไรตั้งแต่อีกแล้วคิวมันไปยังไงล่ะ
เอาเจ้าเดียวเจ้าเดียว
เดี๋ยว
เอาใส่ถุงเร็ว
เดี๋ยวเขาไม่จบง่ายนะไม่ใช่
ใช่
บางคนที่
ใช่ครับ
เอามันไม่ออก
นั่น
ดึง
กระดาษทางอีกแล้ว เดี๋ยว
ดึงขึ้น
เอา
อันนี้สุกไหมครับ
สวย
น้องลูกนั้นโอเคไหม
ก็ติดยังไม่ได้
ยังไม่ได้เอาพี่แค่นี้ก่อนที่ของฉันค่ะ ที่ของฉันค่ะใจห้าม
ได้ยังสองลูกช่างยัง
ช่างแล้วครับ
น้องนี่ไปอันนี้น้องนี่ไปแล้ว
กินน้ำลำไย
น้องดูนกกระจิบลูกสวยให้แม่เป็นลูก เอาลูกใหญ่นะลูก
สวยมากแม่
สวย
เนี่ยสวยมาก
สวยสวยครับ
ฮะ
นกกระจิบ
มีสุกไหม
ไม่สุก
เอาใหญ่มีไหมใหญ่กว่านี้อ่ะ เอาใหญ่กว่านี้ลูก
แล้วก็
ก้านยาว
ก้านยาว
ก้านยาวนี้สุกกว่า ได้
ก้านยาวสุก กี่ลูกคะ
ก้านยาวก้านยาว
ช่างเลยลูกเท่าไหร่
อ่ะอันนี้คิดให้ครึ่งราคา
ครึ่งราคา
นี่ ก้านยาวครึ่งราคาจาก199เหลือเท่าไหร่ อ่ะตัดไป
199ก็เหลือ100
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
เอาแค่นี้
ไม่นี่ช่างนี่ให้แม่ก่อนลูกเนี่ยหนูช่างนี่ก่อนลูกเดียว
ต่อค่ะ
ไม่ช่างนี่ลูกก่อนนี่จะได้ไม่งงนะ
ครับเดี๋ยว
ไม่น้องช่างนี่ก่อนไม่เดี๋ยวเจ๊จะจ่ายเงินตรงนี้นะจะได้ไม่งง
ครับครับครับเดี๋ยวน้องเขาทำให้ครับ
น้องดูเลย
อันนี้ดิบครับ
กี่วันได้อะลูก
สี่วัน
กี่วันนะ
3-4 วันใช่ไหม
ไม่คู่เอาไปหมดแล้วลูกเหลือคู่ลูกเดียวเลยถึงจะเล่น อันนี้เท่าไหร่ลูก
582 บาทครับ โอ้ อันนี้ครึ่งราคา
ตรงนี้ครึ่งราคา
อันนี้ของหนูพี่
อันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ยี่ห้ออะไรนะลืมแล้ว
ไม่ใช่อันนี้เจ้านี้ครับเนี่ย
อันนี้ครึ่งราคาเหลือเท่าไหร่
150
เท่าไหร่นะ150
ใช่อันนี้มัน303 บาทแป๊บนึงแป๊บนึงครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆทีละคนได้กันทุกคนครับ ได้กันทุกคนได้กันทุกคนใจเย็นๆ มาต่อคิวนะทุกคน
ขายทุเรียนมันไม่เหมือนอย่างอื่นนะมันต้อง
เคาะ
เคาะใช่
ครับมันต้องเคาะมันไม่ได้หยิบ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 เอานะครับ
ถ้าเป็นขายเงาะนะป่านนี้ไม่ต้องรอคิวหรอก
ตัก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 ใส่เลยนะครับเนาะ
ตักโกยเลยนะถ้าขายเงาะนะโกยใส่กระบอกเลย
ตักใส่ถุงตักใส่ถุงเลย อันนี้ต้องเคาะต้องเช็คเนื้อก่อน
อันนี้ครึ่งราคา
เผื่อสีมันไม่ได้เจ๊มดก็จะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีเลยครับทุกคน
อันนี้คือกินพรุ่งนี้เนาะ ชัวร์
ถ้าดิบก็ต้องแกล้งลูกค้าไปเลยกินพรุ่งนี้
ค่ะ
อันนี้เหลือเท่าไหร่นะ
อันนี้ครึ่งราคาครับเฮีย
เหลือเท่าไหร่ตะกี้เนี่ย ไม่ไปอยู่ไหน
300เท่าไหร่นะเมื่อกี้
ค่ะ
303อ่ะ
303
ลดครึ่งราคาครึ่งราคาเหลือเท่าไหร่
150
ครับ
เช็คเนื้อค่ะ
อย่างนี้ด้วย อันนี้อีกหนึ่งลูก
151บวก อันนี้พันอะไรนะ
นกกระจิบครับ
นกกระจิบ
นกกระจิบ มาเลย
อันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวหาวันนี้ให้
อันนี้ชะนี ถ้าชอบมันๆก็ จัดไปเลย
เอาป้าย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 ทุเรียนโลเท่าไหร่ป้ายอยู่ไหนเอาป้ายป้ายป้าย อ้าวยูทูบเบอร์ช่วยหน่อย
อันนั้นลูกนู้นสวยไหม ลูกที่ติดกับตะกร้าเลย
นี่นะครับ
อย่างนี้โลเท่าไหร่กันเนี่ย
99ครับ
ชะนี99
แล้วพุงมันมีตรงไหนกันเนี่ยแถวนี้เนี่ย
ถ้าเป็น
เดี๋ยวนี้ให้เขาปอกอันนี้กิน
แล้วกระดุมอ่ะ
ใช่
ต้องปอก
กระดุมมันเล็ก
เหรอ
ครับอยู่ฝั่งโน้น
อันแรกที่กินอะไรอร่อยนะนกกระจิบ
ใช่ครับนกกระจิบก็อร่อย
หมดยังอ่ะ
เยอะเยอะครับ
แต่ยังไม่สุกมั้ง
แต่ใช่ครับแต่ยังไม่สุก
ดูทีวีเห็นเยอะนะ
แต่ใกล้ครับ เสียดายมากเลย
อันนี้อะไรนะอันนี้
สุกครึ่งราคา
อันนี้
เอาไหม
ก้านยาวครับ
มีหมอนทองไหมคะ
ก้านยาวเท่าไหร่เนี่ย
ก้านยาว199ครับ
ก้านยาวโลเท่าไหร่คะ ครึ่งราคา
199
flash sale flash sale ครับครึ่งราคา
มือลูกเมื่อกี้
เดี๋ยวแข็งดีกว่า
หอม
เดี๋ยวดูอันนี้จับ
ไปไหนแล้ววะ
แข็ง
นี่เจ๊โยนไปนู้นใช่ไหม
แล้วที่199อยู่ไหนบ้างนะ
ชะนีครับ
สรุปกินไม่ได้เลยวันนี้
99 ชะนี
ตรงไหน
ตา
ฝั่งนู้นเลยครับ
มันก็ต้องรอพรุ่งนี้กินมันจันทร์แล้ว
ตารอตั้งนาน เดี๋ยว
ได้
สุกมันไม่มีแล้ว
ใช่อังคารพอดีเลยครับ
729 บาท
แต่มันไม่สุกนะ
สารอ
เข้าแถวครับถ้าจะดูเนื้อต้องเข้าแถว
แต่ถ้ายกลูก
เนื้อก็ต้องเข้าแถว อันนี้จะโอนได้ไหมครับ
โอนได้ครับโอนได้ เสียดายนะครับเฮียถ้าสุกหมดนี่โอ้โห
เนาะมันไม่สุก
ลูกค้านี่ยิ้มเลยนะครับเนาะ
มันควบคุมไม่ได้
ครับ
อัน
เวลาดอกบานมันก็บานไม่พร้อมกัน
นี้สุกหมดไหม
อ๋อครับผม
เพราะนั้นเราก็ต้องเลือกว่าอันไหนแก่จัดแล้วก็ตัดลงมา
อันนี้สุกหมดไหม ฮะไม่ใช่
ครับ
ตอนนี้เวลาตัดลงมาพร้อมกันมันก็ต้องรอเวลา
อีกข้างหลังก็สุกไหม
อ๋อครับครับ
มันจะต้องแบบเราตัดทุเรียนแก่จัดเนี่ย
ครับ
มันจะค่อยๆไล่สุกไล่สุกไล่สุกไปเรื่อยๆครับ
ครับ
มันสุกพร้อมกัน
เสียดายเสียดาย
เว้นแต่ว่าเราจะป้าย
ว่าไงเบส
อ่ะโต๊ะฉัน
สารเร่ง
ครับผม
มันเต็มด้วยอะไรวะเนี่ย
ฮะ
อืม
อันนี้เราสุกธรรมชาติ
เดี๋ยวเดินไปแม่ดูทุเรียนก่อน
ครับ
อยู่ในรถไว้ก่อน
ราคาพออันนี้เป็นแมงเม็ดมันใหญ่เอาไหมราคา
ถ้าดูเปล่าๆนะอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็รอในรถไปก่อน
ใครห้ามได้ยิน
อันนั้นแหละ
อืมเหลืองอลาม
เนี่ยพอแล้วค่ะสี่ลูก
เอาเปล่าเอา
เอา
ไม่สุกนะ
ดึงขึ้นบน
เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้ไอ้พรุ่งนี้ค่ะลืม
เท่าไหร่ให้ดูก่อนเด้อ793 บาทครับ
รีบเก็บตังค์ก่อน9 บาท
เดี๋ยว ผ่านด่านนี้ผ่านด่านนี้ด่านนี้ พ่อหันไปมองเลย
ไอ้แก้หายเลยบอก แป๊บ ใจเย็นๆดีนะที่มีพัดลมเย็นๆ แผนกฝั่งนู้นก็ปอกอยากเมามันเลยนะทุกคน คิดตังค์แล้วก็ไปปอกฝั่งนู้นเลย ก็จะมี ถาดให้นะครับสวยๆหยิบเองเลย ถ้าอยากปอกถือไปได้ไหม
ปล่อยก็ได้เนาะ
ไม่เอาเก็บมันนี้เหรอ
ไม่รู้เรื่องเลยว่า คอยส่งต่อส่งต่อ
สวยมาก
ถูกไหมคะ กินได้เลยใช่ไหม โอเค
ตัวมาเร็ว เอาใกล้สุกแล้วแหละ รวมหน่อย
เอาอีกเอาอีกหนึ่ง
อ่ะ
เอาชะนีสองลูกค่ะกินวันนี้
เอาอีกใช่ไหม
สี่ลูกค่ะ
อ๋อสี่ลูกอ๋อ
กินพรุ่งนี้เหรอคะ
นกกินวันนี้มีนก
อ๋อกินพรุ่งนี้ได้ไหม
กี่ลูกคะ
หรือจะเอานกไปเลย
เตรียมงบมาเท่าไหร่อ่ะ 1,500 1,500นี่ได้ของแข่งปูนเลยนะกินหมดเหรอ
ไม่หมด
ไม่ใช่ค่ะดูเฉยๆเอานกกินวันนี้สองลูกค่ะ
นี่มาเลยครับมาเลย ฝั่งนี้
เราขายถูกเกินไปแล้วเนี่ยปรับราคาด่วนโอ้ยสุก สุก ควงสุกเลยเด้อแก้วเอ้ย
เริ่มสุกแล้วเริ่มสุกแล้ว
ลูกน้อยจุง
ไว้ อันนี้ไม่สุกอันนี้เรียกเหี่ยว
เหนียว
ตัง
แถม
ขอบคุณค่ะ
แถมแถมแถม
โอ้จะสุกแล้วนะนี่ เนื้อหน่อย
แต่ตรงนี้แหละ
ดูพวง พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้หมดเลยเหรอคะ
ให้เขาขาย
มันกำลังจะสุกแหล่ไม่สุกแหล่ นี่ใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะค่ะ
มันลูกเล็กหรือลูกใหญ่คะ
เดียวใช่ไหมคะ
อันนี้กินได้วันไหนคะ
แป๊บนึง ถูกไหมพรุ่งนี้เดี๋ยว
แข็งอยู่เลยค่ะ
นี่เป็นชะนีแข็งเหมือนกัน
เอาอันนี้เอาค่ะ
อันนี้เอาไหม
อันนี้ไม่เอาค่ะ มีนึ่งวันอีกไหมคะ อันลูกอันนี้อะค่ะกินได้วันไหนคะ อันนี้คือพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์เดียวกันนกกระจิบ
เดี๋ยวเอาชะนีก่อน
ครับ
เอาชะนีเท่าไหร่คะ
ชะนี
อันนี้ชะนีค่ะ
ชะนีกี่ลูกคะ
ไม่มีกินวันนี้หรอคะ เอาพันธุ์จะได้กินวันนี้
นี่ มีสุกไหมมีสุกไหมลูกค้าบอก
กินจัด
ลูกค้าบอกมีสุกไหมมีสุกไหมพันอะไรก็ได้ เดี๋ยวเจมดจัดให้ครับ
ล้นกันดูก่อนเอาสุกไหม
ขอจับเลยคุณอันนี้ได้อยู่นะเอาอันนี้ก็ได้ค่ะลูกเดียว แล้วก็อันนี้ด้วย
ชะนีกี่ลูกคะ
อันนี้ชะนีลูกหนึ่งค่ะ
อะไรอีกจ๊ะ
นี่ไงให้แม่
อะไรเพิ่มอีกดีจ๊ะ
ไม่มาเลย
ว่าให้ถึงเงินมา 1,500
พอแล้วเก็บหมดแล้วแล้ว
ได้ 200 กว่าได้290
ไม่กินไม่ได้นะ ครับ
ลูกเอากี่ลูก กี่ลูกเอากินวันเนี้ยกินกัน
กำหนดสายพันธุ์มาเลยจ้ะ
เอามีอะไรอ่ะ
ไม่กำหนดก็แปลว่า
มีนกกระจิบแม่
เอาอะไรก็ได้เอามา
อ๋อลูกค้าแน่นๆเลยนะทุกคน สุกไม่ทันจริงๆครับลุง มาดูฝั่งนี้บ้างแผนกปอกแผนกปอก พอจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็มาปอกฝั่งนี้นะทุกคนนะ โลละ99 บาทนะครับพิกัดตลาด ร้านพี่ญาคนรุมนะครับทุกคนแล้วคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ